มาครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel pps Studio ครับ อยู่ด้วยกันกับผมในเกม Red Alert Online ครับ map ออยแบบ หก คนนะฮะ เล่นกันแบบ เอฟ เอฟ เอ ครับผม มาเกมนี้ผม random ได้เป็นทางฝั่งของพันธมิตรนะนะ ไปเปิด map ก่อนเลยขั้นแรกครับเพราะเราจะรีบใช้ spy ในตอนต้นเกมมันนะ ว้าว กลับมาเลยลูก รอรับ damage แทน อ่าไม่ต้องไปแล้ว เสียเวลาฮะ เก็บกล่องได้แล้ว เราไม่ต้องไปแล้ว มาฐานเครื่องบินอยู่ตรงนี้
Construction options. Building.
ให้ว่องให้ว่อง นี่มาเตรียมใช้ spy
Unit armor upgraded. Construction complete. Unit ready. Training.
We can make adjustments.
Low power.
Running smooth.
Unit ready. New construction options.
On the go.
Building. Unit ready.
Tools of the trade.
Building.
Made for speed.
Unit
ชึบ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 
upgraded.
มา spy เต็มตัวครับ ได้เวลาแล้ว
Unit ready.
ถึงเวลาอันเหมาะสมแล้วที่เราจะต้องลุยกับมัน เปิดประตู ปั๊มไปอยู่ข้างหลัง มารับ damage ก่อนครับกิลเล่ นี่ไปนู่นเลยฮะ ลงเรียบร้อย เสร็จไปหนึ่ง เสร็จไปหนึ่งเสร็จไปหนึ่ง เหลือฐานคนอีกอันหนึ่งนะ ฐานคนอีกอันฮะ จะได้หรือเปล่า ไปเลยวัดดวง วัดดวง ไปได้ไหมลูก <laughs> ผมนึกว่าจะรอดอะอุ้ยทำไมของมันวิ่งเร็วจังวะ มันเก็บกล่องได้เหรอ เก็บกล่องวิ่งเร็วอะ โอ้โห สงสัยเหนื่อยใจอะโดนหลายคนนะไปเลย ถอดใจอะ โอ้ไม่น่าเลยเพื่อนนายน่าจะสู้วันนี้อีกนิดนะ เราจะได้ฐานคนอยู่แล้ว อีกนิดเดียวแท้ มาลุยกัน เท่านี้ก็ได้ฟิซึมมาเลย
We can make adjustments.
คอเทสดักไว้ข้างใน ป้อมสอยด้วย ข้างหน้าเราต้องมีป้อมสอยนะฮะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไปเก็บกล่องมาลูกเปิดได้ฐานโซเวียต ฐานรถถังผมน้อยนะ เดี๋ยวเพิ่มขึ้นหน่อยฮะ เรากำลังโหลดซื้อ ใจเย็นๆคุณผู้ชม เนี่ยมีสักสี่อัน กำลังดี ไม่ช้าไปไม่เร็วไป ตอนนี้เน้นฐานคนก่อนครับ เน้นการป้องกันทางอากาศ ปึ๊บ โลงซ่อมอยู่ ตรงนี้แล้วกันนะ แล้วก็ เอ็ม ซี วี มาสำรองไว้ครับ ออก เอ็ม ซี วี มาสำรองไว้ด้วย ไอ้น้อง ไอ้หนู ได้อะไรอ่ะ เยี่ยมเลยเอามา
Building. Building. Training. Unit ready.
ให้ว่องให้ว่อง เราต้องเตรียมการรับมือ ด้วยความรวดเร็วและว่องไว เข้าไปตรงนั้น อ่า ไปขึ้นครับ ขยับมาหน่อยสิ เกะกะแล้วกัน
Building. Unit ready. Building.
Materials checked and cleared.
Complete.
Let's find some flat land.
Unit ready. Building.
กันหลังด้วย
Unit ready. Building. Training.
อะไรอะไร
Unit ready.
เสียงอะไรแวบ
Construction complete.
ๆ เสียงอะไรแวบ
Unit ready.
ๆ ไม่สนใจอะ การบ้านก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยออกไปซ่าทีเดียว ซ่าทีเดียวยาวๆอะ มาฮะ ไอ้น้องไอ้หนู ไอ้น้องไอ้หนูไอ้หนี
Construction complete. Unit ready. Unit ready.
อืม ได้เงินโถเอ้ย ใครอยากได้ ใครจะเอาเงินนะ ผมไม่ได้อยากได้เลยฮะ
Construction complete.
ขายลงซ่อมไปซะเกะกะ
Structure sold. Unit ready.
มานี่ไอ้หนู
Unit ready. Unit ready. Building.
ไฟฟ้ามาแทนไอ้หนู
Unit ready. Construction complete.
ทำไมทุกคนเงียบสงบกันหมดเลยล่ะไอ้หนู
Unit ready.
ไม่มีใครห้าวเลยเหรอ
Construction complete.
Tools of the trade, made for speed.
เพราะอะไรถึงไม่มีใครห้าวเลยฮะ เพราะอะไรฮะ มันเกิดอะไรขึ้นฮะ อันนี้ปั๊มของใครฮะ ไอ้ยาอยู่เลย <laughs> มีปั๊มมากกว่าชาวบ้านเขาได้ยังไงฮะ ไม่ยอมหรอก คนที่จะมีได้คนเดียวคือเราฮะ คนอื่นห้ามนะจ๊ะ ใครมีมากกว่าเราเราไม่ยอมครับ แต่เรามีมากกว่าคนอื่นได้ไม่เป็นไรฮะ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะนะ
Cannot deploy here. Building. Construction complete. Unit armor
มันเป็นธรรมชาตินะไอ้น้องหุยขยายบ้านเหรอเพื่อน มาได้เลย อย่าอยู่เลยแก ห่วงขยายที่ดีนัก
Construction complete.
ไม่ให้หรอกไอ้น้อง ไม่ให้หรอก เอาสิ เอาสิ ทำไมคนบินติดบ้างมาล่ะกี้โกง ของเรามาโล่นๆเลยไม่มีบ้าง ของแกมีบ้างได้ไงโกง
Ready.
แม่งโกงแล้วงี้โกงแล้ว
Building. Unit ready.
All fired up. Up and over.
มันโกงฮะ
Construction complete.
คนบินมันมีบ้างฮะ คุณผู้ชม
Unit ready.
คนบินมีบ้างก็ต้องเจอกับป้อมสอยและคนบินคู่กันนะ
Building. Unit ready.
เดี๋ยวมันจะได้รู้ ตรงนี้ก็แล้วกัน ขยับมา ยิง ตัด ตัดมันก่อน ตัดสิวะ เอ้ย ไม่ ไม่ทันละ ไม่ได้ ไม่ให้ไป กูไม่ให้ไป
Our base is under attack.
ไม่ให้ไป กูไปเอง มึงอะห้ามไป เอาดิ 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 ป้อมผมเยอะนะ ป้อมผมเยอะนะ อ๋อ กูยิงพื้นละดาดาดาไปไหน ไปไหน <laughs> ไปยิงบ้านนะ โอ้ กูดูด กูดูด
Unit lost.
<laughs>
Cannot deploy here.
กูดูดไว้ ไม่ต้องห่วงเพื่อน เออ กลับไปซะ <laughs> ทำอะไร ทำอะไร หน่อยแน่ คิดจะยิงบ้านเหรอเพื่อน ไม่ได้แอมพี่หรอกน้อง ต่อใหม่ได้น้อง
Unit ready. Unit lost. Building. Training.
ไปต่อมาใหม่หนู
Construction complete.
นี่ ยิ่งช้ายิ่งเจอป้อมเยอะนะบอกไว้ก่อน นี่เตือนแล้วนะ
Unit ready.
<laughs>
Construction complete.
เตือนแล้วนะ ป้อมมาเยอะแล้วนะ เอานะ เพื่อนไหวหรือเปล่า เพื่อนไหวหรือเปล่า รถแรกจอดไว้ทำไมฮะ จอดไว้ทำไมโดนยิงฟรีนะจ๊ะ อุ้ย นึกว่าจะสามบังโชว์หน้าบ้านเขาสักหน่อย แย่ยังเลย ไม่เป็นไรอะ ผมต่อฐานไป ใจเย็น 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 ออกมาข้างหน้าก็โดนป้อมสอยรัวๆเพื่อนมาเถอะ รถต้นไม้เหรอมาทำไม พี่ซึมจะไปไหน จะไปไหน ไม่ให้ไปว่า ไม่ให้ไปว่า เอาว่า ยิงทิ้ง เก็บไว้ทำไมข้างหน้าบ้านเนี่ย
Construction complete.
ไม่ต้องมีฮะ
Building. Unit ready.
ห้ามมีไอ้น้อง พี่มีได้คนเดียว หน้าบ้านอะ
Construction complete.
ต่อถามมาหน้าบ้าน มันเป็นหน้าที่ของพี่ น้องอยู่เฉยๆ เดี๋ยวพี่จัดการเอง
Unit ready.
รับรองสบายใจหายห่วง
Construction complete. Unit ready.
มา
Our base is under attack.
ปะทะกันข้างบ้านหน่อยไหม
Unit lost.
ข้างบ้านเอาหน่อยไหม
Unit promoted.
เอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหมมาดิมาดิป้อมผมเยอะนะจ๊ะ
Construction complete. Unit promoted.
ป้อมผมเยอะนะจ๊ะ
Unit ready. Unit lost.
เออมีมาดิล่วงอะล่วง
Building. Construction complete.
<laughs> กูกะเลยต้องถอย
Building. Unit ready. Building.
กะแล้วนายต้องถอยเพื่อน
Construction complete.
นายไม่ไหวหรอก ไปถอยไปซะดีๆ
Unit ready. Unit lost.
ถอยไปซะดีๆ
Construction complete.
รีบใจร้อนจะ ขยายบ้านเหรอมาสิ
Our base is under attack. Unit ready.
อุ้ยเอาไอ้บ้องมารับ damage ว่ะ
Unit lost.
อุ้ยร้ายนะเนี่ย ร้ายนะเนี่ยร้ายนะเนี่ย
Unit ready. Building.
ได้เลยเพื่อน
Training. Unit ready.
มา
Construction complete. Unit ready.
เออได้รักษาแจ๋วเลย
Construction complete.
เปิดแมป กันหน่อยฮะ
Unit ready. Unit promoted.
ไป
Unit ready.
ผมสร้างดาวเทียมขึ้นมาเพราะว่าเวลาถ้าเป็นแบบเก็บกล่องเปิดแมปเนี่ย
Building. Unit ready.
จังหวะเรายิงแก๊ปไปแล้วอ่ะแต่ว่า หมอกมันจะยังอยู่นะครับถ้าเราไม่มีดาวเทียมอ่ะ
Primary building selected. Our base is under attack.
ผมก็เลยสร้างดาวเทียมขึ้นมาครับ ตรงไหนที่เราเปิดแล้วมันจะได้เปิดให้เราเห็น
Unit ready.
นะฮะ
Construction complete. Unit ready.
มันมาแคมป์แล้วว่ะ ไปไล่มันหน่อยเพื่อน
Unit ready.
ไปไล่มันกันไปไล่มันกัน
Building.
ถอยไปซะไอ้น้อง
Unit lost. Unit promoted. Unit ready.
ถอยไปซะไอ้น้อง
Unit promoted.
หน้าบ้านนี่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพี่พี่
Building.
บอกแกแล้ว
Unit ready.
ทำไมแกถึงไม่ฟังล่ะ หืม
Construction complete.
เพราะอะไรแกถึงไม่ฟังล่ะทำไมแหลกจังวะ
Unit ready. Unit lost.
อืมเสียจังหวะแล้วเนี่ย เสียจังหวะเสียจังหวะหมด
Unit ready. Building. Unit promoted.
จังหวะ เสีย หมด
Our base is under attack.
เสียหายหลาย แสน
Unit lost. Unit ready.
เสียหายหลายแสนอย่างนี้
Unit promoted. Building. Our base is under attack.
มาดิ มาดิ ไม่ ถอย
Unit lost.
กูไม่ ถอย
Construction complete. Unit promoted.
กูไม่ถอย มาดิ
Unit lost.
มาฮะฮะเอาเหรอ
Unit promoted.
เอาเหรอต่อฐานไปไหน ต่อฐานไปไหนเพื่อนไปต่อมาใหม่
Unit promoted. Unit lost.
ไป ทำตัวดีๆ
Unit ready.
ต่อมาใหม่ให้เรียบร้อย
Building. Construction complete.
ขอเคลียร์หน่อยนะ
Unit lost.
เดี๋ยวแก๊ปเราเปิดอีกโอ้โห
Unit promoted.
เก็บกล่องได้ตรงนั้น เจ็บใจสิ เจ็บใจสิไอ้น้อง
Unit lost.
หนี เว้ย
Unit ready.
คนบินแม่งติดยศ
Building. Building. Construction complete. Unit ready.
มา มาต่อกันเถอะเรา
Building. Unable to comply. Building in progress.
โอ้ย
Our base is under attack.
มาดิ
Construction complete.
มาดิหืม
Unit ready.
หืมขอเจียหัวหน่อยฮะ
Building.
ขอเจียหัวหน่อย สิ
Unit lost. Building.
ไอ้น้อง
Unit ready. Construction complete.
มาให้พี่เจียวหัวซะดีๆ
Our base is under attack. Unit lost. Unit
ทำอะไร เก็บฐานผมเหรอ เก็บฐานผมเหรอ ไม่ง่ายหรอกนะ ไม่ง่ายหรอกนะ
Unit ready.
เอาเหรอ เอาดิ กูไม่ถอย คุณบินขึ้นมา รับ damage ด่วน เอาดิ มา มา มาดิ เอา กูไม่ถอยแล้ว กูไม่ถอยแล้ว อ่า มาเลย
Training.
ถอยทำไมอ่ะนายอ่ะ
Unit ready.
นายจะถอยทำไมอ่ะเพื่อน
Building. Unit ready. Unit lost.
ชึบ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 ขอฟาร์มหน่อยนะฮะ พักรบแป๊บ ผมจะเอาฐานแม่ไปกลางเพิ่ม มันจะได้สร้างเร็วกว่านี้ เวลาสร้างป้อมจะได้สร้างทันเขานะ สร้างงี้มันช้า ผมยังไม่ทันใจอะ ไม่ไหว วัยรุ่นใจร้อน โอ้ย บอกว่าพักรบแป๊บหนึ่งไง พูดไม่รู้เรื่อง พูดไม่รู้เรื่อง เอาเอาเอาออกมาก็โดนอ่ะ คนบินมึงอ่ะ <laughs> ดูออก ออกมาแล้วก็ล่วง ออกมาแล้วก็ล่วง น่าสงสารนะ ไม่ไหวแล้วมั้ง ไม่ไหวแล้วละมั้ง น้อง พี่ว่าไม่ไหวแล้วเหรอนะ อืม ฐานแม่กลางได้ไหม โอเค มาสร้างเร็วขึ้นแล้ว ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันแน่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  ดีนะกูขยับมาพอดี เอาดิ เอาสิ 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 ฮะ ทำไร ทำไร มีเยอะกว่าเพื่อน อืม ทำไรเพื่อน ทำอะไร เข้ามาแล้วนะ เข้ามาแล้วนะ เอานะ นี่ต่อฐานถึงบ้านแล้วนะเนี่ย หืม ยัง ยังไม่กดยอมเหรอ ยังไม่กดยอมเหรอ กดได้แล้ว กดได้แล้วเพื่อน กดยอม บอกให้กดยอมซะ อย่าต้องให้ออกแรงนะ ยอม <laughs> ยอมซะดีๆ นี่แบตเทิลแลบมันก็ไปแล้ว ตรงนี้ออกมาหน่อยฮะ ย้ายมาฝั่งนี้ อ้าว เอา แม่มยอมอย่างนี้เหรอ โอ้โห กดยอมงี้ ตายให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะเธอกดยอมอย่างนี้ เชียนก็แย่สิ นั่นไงก็ว่าแล้วต้องเป็นมึงแน่ๆ
Unit ready. Unit ready.
นิสัย
Building.
นิสัยไม่ดีนะ
Construction complete.
กดยอมอย่างนี้แย่มากอะ
Unit ready. Unit ready.
บี พี เอส รับไม่ได้
Construction complete. Unit ready. Construction complete.
pps รับไม่ได้เลยกับสิ่งที่คุณทำลงไป
Unit
นะ
Construction
มันเหลืออีก
Construction complete. Building.
สามทีมสี่ทีมรวมเราเหรอ
Unit ready. Construction complete. Building. Unit ready. Repairing. Unit ready.
เราขอป้องกันหลังแป๊บนึงอะนะ
Building. Unit ready.
หมอนั่นมันนักแคมป์เหรอ แคมป์อย่างเดียวไม่ทำอะไรเลยเหรอ อยู่แต่ในบ้านอย่างนั้นเหรอ ได้เลย เดี๋ยวรู้กันเพื่อน
Construction complete.
ไม่ต้องห่วง
Unit promoted. Construction complete.
อยู่ในบ้านก็อยู่ไป เราเข้าไปหานายเอง
Complete.
ไม่ต้องห่วงฮะ
Unit ready.
ระหว่างนี้รออยู่ตรงนั้น เราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปหาเองนะจ๊ะ
On hold. Cancel.
นะจ๊ะเพื่อนจ๊ะ
Ready. Building. Unit ready. Construction complete.
เก็บกองซะ
Our base is under attack.
อะไรวะ โอ้ย มันไม่รอเว้ย
Base is under attack.
โอ้ยกำลังโอ้ยไปยิงป้อมไหมนั่น
Promoted.
โหยโหยวุ่นวายอะไรวุ่นวายอะไร
Lost.
วุ่นวายอะไรอย่างงี้ อย่างงี้วุ่นวายเลย ให้ตายเลย ดูดไม่ทันด้วยโหย
Our base is under attack.
โหยกวนติงกวนติงแล้ว
Unit promoted.
ยึดกวนติงอัวแล้ว
Unit promoted.
ได้เลยเพื่อนไม่มีปัญหาหรอก
Ore miner under attack.
ไม่มีปัญหา เอ้าเขาออกมาด้วยเหรออ๋อออกมาออกมา
Building.
มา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 
Unit ready.
มามาเอาดิ เอาดิ เอาดิ มาดิ มาดิห้าวนักมึง
Unit promoted.
หืม มี fortress แล้วไงอ่ะ
Unit ready.
ใครต้องกลัว
Unit lost.
ใครต้องกลัว ใครต้องกลัวหืม
Construction complete.
มี fortress แล้วยังไงครับ แล้วยังไงครับ นั่นมันหายหมดแล้วนะนะ
Unit lost. Unit promoted.
เอ็งซ่าไม่ดูอ่ะเพื่อน
Unit promoted.
เอ็งไม่รู้กำลังตัวเองเลยอ่ะเพื่อน เอ็งซ่าไม่ดูเลยอะครับ
Unit promoted.
มาดิครับ
Unit lost.
อ๋อได้รักษานะครับ
Training.
ตอนนี้ผมหายดีทุกอย่างนะฮะ
Building.
เพื่อนบุกมาไม่ดูตามมันจะเรือเพื่อนโถเอ้ยแย่ว่ะ
Unit ready.
เพื่อนเล่นอย่างนี้ก็แย่ดิประเทศชาติแย่อะไรอย่างงี้
Building. Construction complete. Unit ready. Building.
เอาเอาโดนด้านข้างเอาใจเย็นเพื่อนเมื่อกี้ฝากแผลกูไว้มึงอย่าเพิ่งไปหาคนอื่นมึงเคลียร์กูก่อน มึงอย่าเพิ่งห้าวเพื่อน ยังอยู่เคลียร์กับเราก่อน
Construction complete. Unit ready.
มา
Building.
ขายแก๊ป
Structure sold. Unit ready.
เราจะกลางตรงกลางครับ อันนี้ป้อมสอยแล้วก็ซื้อแก๊ปมาแล้วเดี๋ยวเราจะกลางแก๊ปตรงกลางคุณผู้ชม นี่แหละมาปิดบังใบหน้าที่แท้จริงของเราเอาไว้
Complete.
อย่าให้ใครรู้
Unit ready.
ไม่หนูห้าวผิดคนแล้วจะบอกให้
Building.
เจอมหากรรมต่อป้อมแน่
Unit ready.
เจอมหากรรมต่อป้อมแน่ มาสิ
Unable to comply.
หืม
Building in progress.
มาเลยโอ้ยยิงเหรอยิงเหรอเอาดิเอาดิเอาดิมัวแต่ยิงฐานเอาดิเอาดิอ้าฮ่าเอาดิเอาดิมัวแต่ยิงฐานเจ็บนะบอกให้เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะเอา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 นะ <laughs> คนบินมาแล้วเว้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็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 นค่อยๆคุยกันนะมีอะไรเดี๋ยวค่อยๆคุยกันค่อยๆบวกกันนะคนใจเย็นๆเนี่ยเราต้องใจเย็นๆนะมาอีกแล้วนะมึงถอยกูมานะเอานะมึงถอยมึงถอยกูเดินหน้านะไอ้กูต่อเข้ามาแล้วนะโดนสอยแน่มึงอะโดนกูบอกแล้วมันต้องโดนสอยแน่เอาดิเอาดิเอาดิมาดิมาดิมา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 หมั่นไส้มานานใช่ไหม <laughs> แม่งบุกกูหมั่นไส้แม่งบุกผมนะคุณผู้ชมมามาด่านแม่งอย่าอยู่เลยว่าไงเพื่อนว่าไงเพื่อนบ้านนายแต่ป้อมเราเต็มบ้านแล้วนะ <laughs> ไปแล้ว รีบไปจังเลยวะรีบไปไหนเนี่ยโอ้มาบ้านต่อไปอะคิวต่อไปเชิญได้เชิญคิวต่อไปได้เลยเดี๋ยวเราช่วยนายเองนายกำลังจะหมดบ้านแล้วสินะใช่นายควรจะถอยเพราะเราจะบุก มาไอ้หนู พี่ต่อมาแล้วนะไอ้หนู อย่าบอกว่า chopper มันนั่งตรงนั้นนะ ไม่เป็นไรเราบอกแล้วเราจะช่วยนายเอง เดี๋ยวเราจัดการกับมันให้นายเอง แล้วนายเอาพิซซึมออกมาทำไม ถอยออกไป ถอยออกไปให้หมด ถอยออกไปให้หมดตรงนี้น่ะ ถอยออกไปให้หมด เออ อย่ามาหือใช่นะ เอาดิ จะหือกับพี่อ่ะน้อง อยากจะหือกับพี่อ่ะน้อง ออกมาดิว่าพี่ซุ่มออกมา <laughs> ผมคนโทนมั่วไปแล้ว มั่วมาแล้วคุณผู้ชมมั่วมาแล้ว เอาดิ เอาดิ เอาดิล่วงไปดิ สู้ทั้งสองฝั่งพร้อมกันมา มาน้อง ทำไรน้อง จบ แค่นั้น มันแค่นั้นแหละไอ้หนู เนี่ย จบเรื่อง มาจบเรื่องกัน ให้อยู่ดูดีๆไม่เอาเหรอ อยากเจ็บเหรอ ก็ไม่บอกว่าอยากเจ็บ ถ้าบอกว่าอยากเจ็บแต่แรกก็จบเรื่องแล้ว ก็ให้เจ็บตั้งแต่แรกแล้ว เอาดิ มาดิ ออกมาดิ มาออกมาสู้กันอย่างสมศักดิ์ศรีเพื่อน ศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรี จบอย่างมีศักดิ์ศรี สุดยอดไปเลยครับ